พยัคฆ์กับคมพยัคฆ์ม่านฟ้ายิม คู่ที่สี่เป็นมวยหญิงครับเปรี้ยวปราก เพชรไพรัตน์ เจอกับพรทิพย์ผ่องอำไพครับเป็นครั้งที่สี่ และก็คู่ที่ห้าเป็นมวยชายครับ สาม เอ เล็กมานพกันช่างเจอกับปีใหม่กอกอบเกื้อ และปิดท้ายในช่วงแรกมวยไทยอาชีพโลกห้ายก ด้วยมวยหญิงครับรุ่งนภาพอเมืองเพชร เจอกับไทยงานเรแฟร์เท็กซ์นักมวยจากอเมริกา จากนั้นนะครับจะเป็นมวยไทยนานาชาติกำหนดสามยกอีกสามคู่นะครับ ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก มนัสบุญจำนงครับเจอกับ อาโบฟา เมอร์ซารานจากอิหร่านครับแล้วก็สิงห์เอ็มวันลุมพินีกับกูนารัสรูชาจากเนปาล ปิดท้ายมวยไทยนานาชาติแซมมี่แซมมี่มวยไทยกับดาเนียลเดซ่าจากนอร์เวย์ จากนั้นจะเป็นมวยไทยเยาวชน ระดับเยาวชนนะครับ ห้ายกอีกสี่คู่นะครับอเล็กซิสคูหนึ่งกับก้องปัตภีสุทธิเอนเจอร์มวยไทย ขุนศึกศิษย์พัฒนากับแสนมงคลสุทธิเอนเนอร์ อินเตอร์มวยไทยครับ แต่กับเพชรท่าหลวงเกียรติจำรูนเจอกับฉลามศึกเทริสมวยไทยปิดท้ายรายการด้วย เน็ตไอดอลครับกำปั้นล้างบาป ฐานทัพ อัครเทวาครับหรือว่าพงบางขวางเจอกับหมูปินปอเพชรเทวาครับนี่คือคู่มวยทั้งหมดของรายการในวันนี้ครับ มีให้ชมกันหลากหลายรูปแบบ มีทั้งหมดสิบสามคู่ด้วยกันนะครับ ติดตามได้นะครับทาง Facebook Fanpage World Professional Muay Thai Association ครับ ติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นี่คืออีกกิจกรรมหนึ่งนะครับของ สมาคมกีฬามวยไทยอาชีพโลก คู่นี้กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอารันนุชกลางครับให้คะแนนสามท่านภูเก็ตพรามประยูนพิชิตพงษ์ประเมศและมงคลคำสุวรรณ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่หลัง
เกิดเกียรติเจริญเมืองครับ นักชกในวัย ยี่สิบ ปีครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ชกมา สามสิบ ครั้งชนะ สิบเก้า เสมอ สอง แพ้ เก้า ครั้ง สามฟอร์มหลังของเขาครับแพ้คะแนนภูพิทักษ์ศักดิ์รุ่งเรือง ชนะคะแนนหยกเพชรสกุลวงศ์ครับและมาชนะคะแนนเรืองฤทธิ์ราชานนท์ครับ ส่วนน้ำเงินครับโชคชัยสิทธิพัฒนา ยี่สิบ ปีครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเช่นเดียวกันครับ ชกมา สามสิบ ครั้งชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด ครั้ง ฟอร์มหลังของโชคชัยครับชนะคะแนนแสงอาทิตย์ แพ้คะแนนเสือโรเบิร์ตและชนะคะแนนตาบองเพชร บ่อน้ำพริกเผา เก้าเก้า นะครับ เอาละครับ เรามาติดตามกันนะครับสำหรับมวยคู่แรกของรายการในวันนี้ World มวยไทยแชมเปี้ยนชิพมวยไทยครับ ในรอบคัดเลือก รอบคัดเลือกนี้ก็หมายถึงว่า นักมวยที่โชว์ผลงานเอาชนะ คู่ต่อสู้ในการชกวันนี้ จะมีโอกาสได้ผ่านเข้าไปชกในครั้งต่อไปนะครับ ในรูปแบบของมวยนานาชาติ วันนี้ดูแล ประกบคู่มวยครับโดยคุณปูปอกอบเกื้อนะครับ และก็ในส่วนของมวยหญิงครับคุณเล็กพอเมืองเพชร วันนี้ที่พิเศษสุดเลยนะครับก็คือจะมีการ โชว์คะแนนครับ ให้แฟนๆได้ชมกันครับ ทุกยก ทุกคู่ครับ นี่เป็นแนวนโยบายการทำงานของ สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับท่านรองผู้ว่ากกทธนุเกียรติจันทร์ชุม เรื่องของการโชว์ใบคะแนนนะครับว่ากรรมการนั้นให้คะแนนอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยได้มีการจัดนำร่องไปในศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยที่เมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เมื่อช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ว่าครั้งนั้นเป็นการโชว์คะแนนยกหนึ่งยกสองยกสามและครบยกโดยไม่โชว์ยกสี่ แต่ว่าวันนี้เราจะโชว์คะแนนให้เห็นกันทุกยกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนำร่องและปฏิรูปเรื่องของระบบการให้คะแนนของกรรมการนะครับ จะถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไรนะครับก็มีข้อเสนอแนะเข้ามาได้นะครับ ทางการกีฬาประเทศไทยนั้นพร้อมและก็น้อมรับ ทุกความคิดเห็น เกิดเกียรติตบด้วยฮุกซ้ายครับ กรรมการอารานุกลางสับ สะบัดด้วยซ้าย แทงหุยลูกนี้ครับแต่ ลูกนี้แทงแล้ว มีอาการสะดุ้งเลยนะครับ ขยับเดินต่อครับถีบซ้ายนำ โชคชัยสิทธิพัฒนา มวยชาย คู่นี้กำหนดชกห้ายกนะครับยกละสามนาทีพักสองนาทีครับ และก็ปฏิบัติตามพรบกีฬามวยทุกประการครับ โอ้โหแล้วครับสะบัดด้วยซ้ายครับ และเรียนแฟนๆทางบ้านด้วยครับแม่นี่ครับ คุณสามารถแขนควงครับ เรามาดูภาพช้านะครับการชกในยกแรกครับของมวยคู่แรกเปิดรายการครับ World มวยไทยแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์นะครับจากสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมือง ซึ่งที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองหรือว่าสนามธูปะเตมีนั้น จะมีการจัดการแข่งขันให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ในวันจันทร์ก็จะเป็นทีมงานของกลุ่มพลังใหม่นะครับ แล้วก็จะมีรายการพิเศษให้แฟนๆได้ติดตามชมกันเป็นประจำ ทุกสัปดาห์นะครับ หกสิบเจ็ดกิโลกรัมหรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับในรุ่นเวลเตอร์เวท นำทีมโดย คุณสามารถแขนควงครับ มาสร้างสีสันบรรยากาศสำหรับรายการมวยในวันนี้ เอาละครับ ดูว่าจะมีไม้เด็ดหรือเปล่าครับจังหวะแข้งขวางโดนกวาดล่าง ขยับเดินให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงครับสะบัดด้วยซ้ายหน้า งัด ขวาอีกทีหนึ่ง ลูกขวางลูกครับรอบเบียดใน กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการอารันนุชกลางครับ ขวางดันนะครับซ้ายยังไม่ขึ้น ถีบซ้ายจิกไว้ ขวาลงล่างมีหมัดขวาหนึ่งสอง แหมขวางโดยหมัดขวามาอีกทีหนึ่ง เอาแล้วครับแลกกันแล้วครับดาวแทงขวา เบียดในครับ ยังไม่ชัดกรรมการแยก แทงนี่ครับแหม เป็นเกมที่คู่ขี้สูสีทีเดียวครับ รุกไล่ต่อ แทงยับซ้ายไว้อ้าวซ้ายแหมซ้ายเท้าหน้า ไม่ปะทะด้วยครับเกอเกียรติ คอยล็อกไปข้างๆเวทีครับ สามฟอร์มหลังของมวยคู่นี้ชนะสองแพ้หนึ่งทั้งคู่นะครับ มีเสียงดังเพี้ยครับแหมเอาคืนครับแหมลงล่าง แทงซ้าย ศอก มาอีกทีนะครับอ้าว แข้งขวาครับ แหม่ลูกนี้ออกแน่นทีเดียว รุกไล่ต่อครับ หมัดขวา เดินพยายามจะเดินให้เร็วขึ้นครับโชคชัย ดันแทงอ้าวแทงซ้ายครับ ลูกนี้เสียเสียอาการครับ อ่ะ ถีบซ้ายนำ แทงซ้ายซ้ายแล้วค่ะ มาอีกมาอีกลงล่างโดนขวาคืนขวาลงล่างมัด ที โอ้ลูกนี้แทงเจ็บครับตีด้วยขวาครับ พยายามจะเดินรุกไล่ไปเรื่อยๆครับโชคชัย เกริกเกียรติไม่ปะทะด้วย วนออกข้างๆ หมดยกที่สองครับ นี่เป็นภาพช้านะครับการชกในยกที่สองนะครับ ของมวยคู่แรกนะครับ รายการมวยไทยนัดพิเศษ มวยไทยอาชีพโลก World Muay Thai Championship Thailand นะครับ จากสนามมวยธูปะเตมีย์ จัดโดยสมาคมกีฬามวยไทยอาชีพโลก W P M T A นะครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ คณะกรรมการกีฬามวยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ช่วงแรกนี้จะเป็นมวยกำหนดห้ายกนะครับ ไทยเจอไทยสี่ ห้าคู่นะครับ แล้วก็จะมีนักมวยไทยครับเจอกับนักมวยจาก สาวจากอเมริกาอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ที่หก ช่วงแรกนี้จะเป็นมวยไทยชายสาม คู่แล้วก็มวยหญิงอีกสามคู่นะครับ ยกที่สามครับ สองยกแรก โชคชัยเป็นฝ่ายขยับเดินแต่ว่าตอนนี้ยกสาม เกริกเกียรติ ปรับเกมมาเป็นฝ่ายเดินบ้างครับมีหมัดขวาครับแข้งซ้ายแล้วแข้งขวามาอีก กดมาตี ถีบซ้ายนำไว้ แข้งขวาวืด เกี่ยวเกี่ยวลูกนี้คือขวาครับ เอาซ้ายทีหนึ่ง มีทั้งสองแข้งนะครับ เอาละลูกนี้โอ้งัดจังหวะนี้ครับกรรมการแยก ขยับครับ ตีขวา แข้งขวาครับ เริ่มจะ เห็นน้ำเห็นเนื้อกันมากขึ้นแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ แฟนมวยนะครับรวมทั้งผู้บริหารของสนามมวย ทูปเตมีครับเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองแข้งขวาครับ เอาโอ้ยลูกนี้ กรรมการแยกออกมา เอาทีครับกว้างแข้งขวาครับ มาตี ตีเข่าซ้ายแทงแข้งขวาครับโอ้ มีอาการแล้วครับตอนนี้เดิน ได้ทีได้ทีครับซ้ายแข้งโอ้ยโดนคืนขวาครับ ต่อยท้องต่อยท้องเอ้าเอ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โห น่าจะจบแล้วครับเพราะว่าดูแล้วอาไม่ไหวครับก่อเชือกครับ ไม่ไหวครับ ทรงแบบนี้ยอมครับ เรียบร้อยครับ จบลงตรงยกสามครับชัยชนะตกเป็นของ โชคชัยสิทธิพัฒนา ยกสามน็อกยกสาม ผู้ชนะได้แก่ โชคชัยสิทธิพัฒนา